Super Salesman
ครับ <chuckles>
นะครับเดินสายต่างประเทศยักษ์ใหญ่
อืม
พบปะทั้งผู้นำภาครัฐ
ครับ
ภาคเอกชนนะครับเพื่อดึงดูดเพื่อเชิญชวนมาลงทุนและเสริมสร้างความร่วมมือในการพัฒนาประเทศระหว่างกันนะครับซึ่งก็ได้รับการต้อนรับและมีผลงานที่ชัดเจนนะครับโดยล่าสุดเนี่ยท่านนายกไปที่เยอรมัน
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วก็ฝรั่งเศส
ครับ
นะครับไปพบปะหารือกับผู้นำทั้งสองประเทศนะครับอย่างภาพที่ขึ้นอยู่นี้คือพบปะกับท่านประธานาธิบดีของฝรั่งเศส
ครับ
นะครับแล้วมีการหารือเรียกว่าเป็น หุ้นส่วน
อืม
ใหญ่ร่วมกัน
อืม
ในการที่จะเดินหน้าพัฒนาประเทศทั้งด้านการค้าการลงทุน
ครับ อืม
ความมั่นคง
อืม
การท่องเที่ยว
ครับ
รวมถึงผลักดันในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เพราะว่าฝรั่งเศสเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเป็น
เมืองแฟชั่นใช่ไหม
สุดยอดแฟชั่นของโลกนะครับท่านนายกก็ เตรียมผ้าขาวม้า
พกผ้าขาวม้าไปโชว์เลยใช่ไหม
เยอะมากนะครับรวมถึงทางกระเป๋านะผลิตภัณฑ์จากชุมชนของเราเนี่ยไปโชว์สายตาชาวโลกว่า
<chuckles> ครับ อืม ครับ
ของไทยเราซอฟต์พาวเวอร์ ฝีมือดีมีความสวยงามมีความละเอียดบรรจงแล้วก็ผลักดันต่อยอดไปเจรจากับห้างยักษ์ใหญ่
ครับ
และงานแสดงสินค้าใหญ่ๆนะครับเพื่อที่จะนำสินค้าไปจัดจำหน่ายไปโชว์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนท่านนายกกับประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับก็มีการแถลงข่าวร่วมกันในเรื่องของการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจที่สำคัญนะครับหัวข้อหลักๆก็คือไทยและฝรั่งเศสมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและยาวนานกว่า300
อืม ครับ อืม ครับ
ปีนะครับเรียกว่ายิ่งใหญ่
ครับ
มีการทูตที่แนบแน่นแน่นแฟ้นนะครับทั้งสองประเทศให้คุณค่าแก่ค่านิยมสากลในหลายเรื่องทั้งการส่งเสริมประชาธิปไตยสิทธิมนุษยชนความเท่าเทียมทางเพศและการให้ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมนะครับมุ่งเน้นการสร้างความมั่นคงของมนุษย์ในทุกมิติมีจุดยืนร่วมในการรักษาสันติภาพเสถียรภาพและความมั่นคงนะครับซึ่งไทยก็มีบทบาทสำคัญในภูมิภาคอาเซียนด้วยนะครับรัฐบาลไทยและฝรั่งเศสมีวิสัยทัศน์ร่วมกันที่จะสร้างเศรษฐกิจที่มีความยืดหยุ่นยั่งยืนโดยคำนึงถึงการเปลี่ยนผ่านสีเขียวอันนี้สำคัญ
ครับ อืมใช่ใช่
ต้องคำนึงถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม
ครับ
รวมถึงระบบดิจิทัลที่ทันสมัยและมีความปลอดภัย
ครับ
นะครับซึ่งท่านนายกก็แถลงถึง8วิสัยทัศน์สำคัญที่จะขับเคลื่อนพัฒนาประเทศทั้งด้านการท่องเที่ยวการแพทย์สุขภาพเกษตรกรรมและอาหารการบินการขนส่งการผลิตยานยนต์เศรษฐกิจดิจิทัลและเงินที่มีความปลอดภัย
อื
นะครับเรียกว่าชื่นมื่นนะครับการเป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจการค้าและการลงทุนนะครับซึ่งไทยฝรั่งเศสเป็นคู่ค้าที่สำคัญนะครับแล้วก็มุ่งหวังที่จะร่วมมือในการพัฒนาวัตถุดิบและเทคนิคการออกแบบผ้าไหมและผ้าไทยร่วมกับสถาบันแฟชั่นชั้นนำของฝรั่งเศส
ครับ
คือเขาเก่งในเรื่องของแฟชั่นระดับโลกก็นำมาต่อยอดภูมิปัญญาซอฟต์พาวเวอร์ของไทยเพื่อสร้างงานเพิ่มเงินให้กับพี่น้องคนไทยมากขึ้นรวมถึงหุ้นส่วนด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศนะครับซึ่งนายกเสนอให้มีการร่วมทุนระหว่างสองฝ่ายและถ่ายทอดเทคโนโลยีนะครับก็เรียกว่า
ครับ
ครอบคลุมหลายด้านเลย
ครับ
ที่มีการกระชับความร่วมมือกันนะครับก็เป็นการรวมพลังระหว่างประเทศไทยเรากับประเทศยักษ์ใหญ่อย่างฝรั่งเศสที่จะเดินหน้าพัฒนาและช่วยเหลือซึ่งกันและกันต่อไปนะครับ
ครับ